คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะวันนี้พบกับดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูสิทธิประโยชน์เรื่องราวดีๆของผู้ประกันตนภายใต้ระบบประกันสังคมค่ะซึ่งหลายๆครั้งนะคะที่ผู้ประกันตนของเราไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นผู้ประกันตนเองไปประสบอุบัติเหตุค่ะแต่ว่ากัมกึงกันนะคะระหว่างอุบัติเหตุอันเนื่องจากการทํางานหรือว่าอุบัติเหตุอันไม่เนื่องจากการทํางานซึ่งทั้งสองอย่าง มีความใกล้เคียงกันบางครั้งเนี่ยต้องใช้คณะกรรมการในการวินิจฉัยค่ะซึ่งคุณโดมสุวาวันนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูถึงรายละเอียดของอุบัติเหตุอันเนื่องจากการทํางานและไม่เนื่องจากการทํางานว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับด้วยเดี๋ยวติดตามกับคุณโดมสุวาวันค่ะ สวัสดีครับผมโดมสุรวรรณนะครับจากสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงางานนะครับวันนี้ได้ไปเวียนมาที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับได้มีโอกาสเข้ามาดูงานของสำนักงานประกันสังคมของจังหวัดระยองนะครับและก็จะมีโอกาสพูดคุยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของสอง,อง,สองกองทุนก็คือกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนนะครับและคนที่จะให้ความการะจ่างเรื่องนี้ได้ดีนะครับก็คือหัวหน้าฝ่ายประโยชน์ทดแทนคุณเต่งสุดา จักสภาครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะต้องทําความเข้าใจก่อนว่า2กองทุนนี้มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลดูแลลูกจ้างผู้ประกันตนค่ะอ่าแรงงานลูกจ้างที่ประกันตนอันเนื่องจากการทํางานและไม่เนื่องจากการทำงานใช่ไหมครอันเนื่องจากการทํางานนี้ใช้กองทุนไหนถ้าเนื่องจากการทํางานก็ใช้สิทธิจากกองทุนเงินทดแทนนะคะุนเงินทดแทนอันนี้เนื่องจากการทํางานเนื่องจากการทํางานนะครับและไม่เนื่อง ถ้าไม่เนื่องก็ใช้สิทธิจากกองทุนประกันสังคมนั่นหมายถึงว่าถ้าผมบาดเจ็บจากการทํางานนายจงนายจ้างสั่งผมไปทํางานที่ไหนผมใช้เงินกองทุนนี้ใช่กองทุนเงินทดแทนใช่ค่ะต้องแยกใกล้ชัดเจนนะคะเวลาที่จะขอรับประโยชน์ทดแทนแต่ละกรณีแต่ถ้าผมอยู่บ้านมาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไปจ่ายตลาดรถชนอันนี้ใช้เงินไม่เนื่องจากการทำงานต้องใช้กองทุนประกันสังคม นะครับผู้ชมหลายๆท่านยังไม่รู้นะคะว่าเงินเนี่ยสองกองทุนบางคนนึกว่าเหมารวมเป็นประกันสังคมหมดอ๋อไม่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะใช่ไหมฮะค่ะคือคือถ้าถ้าสมมติมาโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่เข้าใจตรงนี้นะคะมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแยกทั้งสองกองอยู่แล้วนะคะที่จะให้คําแนะนำนะคะก็คือพอเข้ามาปุ๊บเข้ามาปุ๊บไม่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะใช้เงินกองทุนไหนให้สอบถามก่อนสอบถามได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องลงในรายละเอียดนะคะก็มีแบบฟอร์มทั้งสองกองทุนทั้งละค่ะทั้งกองทุนค่ะ ะะแต่ถ้าเบื้องต้นแต่ส่วนใหญ่นะเขาจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ,<ฮ>ะ่ถ้าไม่ทราบจริงๆมาถึงเราจะมีประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้นะคะ,<ฮ>ะก็บอกเขาว่าจะทัติดอ่อากการทำง,งานก็ส่วนหนึ่งก็จะทราบจากฝ่ายบุคคลของผ<ช>ู้ประกอบการเขาจะให้คาแนะนําม,มาแล้วในเบื้องต้นนะคะ แต่บางทีเนี่ยถึงจะให้คําแนะนํามาแล้วก็ยังไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะคะพอเรามาเจอในหลักฐานลึกๆนะคะอาจจะเป็นหลักฐานการรักษาหรือว่าไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วบางเรื่องก็ต้องตีความว่าเนื่องจากการทำหรือไม่เนื่องจากการทำค่ะใช่ค่ะต้องตีความลงไปให้ชัดเจนอีกนะคะเอาเรื่องของกองทุนประกันสังคมนะครับในชนบุรีเนี่ย มีมีนิคมอุตสาหกรรมมีแรงงานเข้ามาทำเออขอภอภัยในจังหวัดระยองนะฮะมีคนเข้ามาทํางานเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ค่ะนะฮะตรงนี้เนี่ยมีปัญหาไหมในการใช้เงินกองทุนแบบนี้ทุกวันนี้นะคะในเรื่องของการยื่นแบบประยชน์ทดแทนจะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะแต่จะมีปัญหาเวลาที่มาใช้สิทธิ์นะคะบางทีหลักฐานไม่ครบถ้วนนะฮะหรือว่าหลักฐานไม่ถูกต้องอย่างนี้ค่ะนะคะที่ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของออถ้าเป็นกรณีเจ็บป,ป่วย<ะ>ที่จะใช้สิทธิกรณีฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินนะคะ,ะนะคะเ,เมื่อจ่ายเงินมาแล้วสำรองจ่ายมาแล้วมามามาเบิก<ะ>กับกลายเป็นว่าเบิกไม่ได้เนื่องจากไม่ฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเง<ะ>ี้ยนะคะก็ก็จะอาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อยนะคะแต่ว่าเราก็ชี้แจง<ะ>ว่าเพราะอะไรที่ว่าเบิกไม่ได้นะคะ,ะแต่เมื่อเราปฏิเสธไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถอุทธรณ์ได้<ะ>มีสิทธิที<ะ>่จะก็คือกรณีฉุกเฉินกรณีที่พอประสบอุบัติเหตุปุ๊บแทนที่ผู้ป่วย ที่ประกันตนจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ตัวเองตังกัดอยู่ในะารที่เลือกนะครับไปใช้โรงพยาบาลเอกชนบ้างไปใช้โรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุบ้างอันนี้มันมันมันจะมีหลักเกณฑ์นะคะว่ากรณีที่ไม่สามารถใช้โรงพยาบาลตามบัตรได้นะคะก็คือสามารถเบิดเป็นกรณีฉุกเฉินได้แต่นี้ก็ต้องดูเจตนาอีกนะคะบางทีเนี่ย ต้องการที่ไปรักษาที่เอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่หลักเกณฑ์ค่ะมันมันมันเหมือนมันฟุ่มเฟือยทำไมไม่เข้าที่ใกล้ที่สุดทําไมถึงไปเลือกโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอยู่การออกไปเราพิจารณาดูนี้เราพิจารณาได้ใช่ค่ะดูดูเจตนาด้วยแล้วก็ดูประวัติการรักษาด้วยว่าอาการของเขาเนี่ยถึงขั้นขนาดไหนรุนแรงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบางรายเอ่อเคืองตาดีหน่อยหรือว่าเอ่อเป็นหวัดนะคะทำไมถึงไม่เข้าโรงพยาบาลตามบัตรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปอยากเข้าอีกที่หนึ่งที่ว่าใช้สิทธิ์ประกันชีวิตได้อ,อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูเป็นรายรายไปค่ะคอันนั้นก็คงลงลึกลงไปเรื่องเรื่องประเภทที่มีมากไหมที่เข้ามาเนี่ยมีค่ะแต่ว่าเราก็วินิจฉัยตามตามข้อเท็จจริงรตามหลักฐานนะคะเสร็จแล้วก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราดูแล้วเออไม่ใช่แน่เลยไม่ใช่ฉุกเฉินนะคะหรือว่าเจตนาที่จะจงใจที่จะอยากจะไปตรงนั้นจริงๆนะคะไม่ไม่ไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาลตามบัตรจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อย่างงี้ค่ะเราก็จะปฏิเสธในเบื้องต้นนะคะมีผู้ประกันตนโวยวายไหมบอกว่าพอไปใช้ไอ้ชนจ่ายเงินเพิ่มแล้วมาเบิกเนี่ยไม่ได้คืนหมดอาจจะได้คืนนึงครึ่งนิดนอยอะไรอย่างเงี้ยใช่อารมณ์เสียคืออันนี้เขาจะดูตามถ้าก็ได้นะคะถ้าก็ได้ก็คือต้องจ่ายตามอัตราที่กําหนดถูกไหมคะนะคะจ่ายตามอัตราที่กําหนดซึ่งตามกฎหมายกำหนดว่อย่างนี้มีหลักเกณฑ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ปฏิเสธหรอคะก็คือยอมรับเท่า เท่าที่ที่เราจ่ายได้นะคะแต่ถ้าไม่แต่ว่าเราอธิบายเหตุผลเราอธิบายเหตุผลทุกอย่างเราอธิบายเหตุผลค่ะก็พยายามชี้แจงนะคะว่ามันไม่ได้เพราะอะไรหรือที่เราปฏิเสธเพราะอะไรอย่างนี้ค่ะก็พยายามชี้แจงให้เข้าใจแต่ถ้าอธิบายแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็คงจะต้องมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้ก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะครับมีเรื่องหนึ่งหลายคนก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะในเมื่อมีสองกองทุนเงินกองทุนทดแทนกับเงินกองทุนประกันสังคมทีนี้วิธีการจ่ายเงินเนี่ย นะครับมันไม่เท่ากันฉะนั้นหลายๆคนก็จะไปเงินกองทุนเงินทดแทนบ้างซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมากกว่าใช่ไหมฮะะยา้อยากได้ที่มากกว่าใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันนายจ้างเองก็ไม่อยากจ่ายเพราะว่านายจ้างต้องเสียอัตราเงินสมทบในอัตราที่สูงขึ้นอัตราประสบการณ์นะคะค่ะก็ก็ไม่อยากจ่ายอันนี้ก็ต้องต้องดูดูตามข้อเท็จจริงแล้วก็สรุปออกมาว่ามันเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทํางานเราก็ต้องสรุปตามนั้นค่ะเมื่อเราวินิจฉัยออกมาแล้วว่าโอเคเนื่องจากการทํางานคุณก็ต้องใช้สิทธิ์จาก กองทุนเงินทดแทนตามพระรา <ừ> ชบัญญัติเงินทดแทน2537นะคะก็ตามกฎหมายที่กำหนดอย่างลูกจ้างเนี่ยนะครับเห็นว่า,าได้เก็บเงินสมทบน,นะครับส่งให้กับประกันสังคมเก็บเ <ๆ S 2> งินลูกจ้างมากมทบตรงเก็บเงินลูกจ้างมาสมทบพอลูกจ้างเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายไม่แจ้งบอกไม่แจ้งอันนี้ไม่เนื่องจากการทำงานนะเละประกันสังคมอยู่แล้วเธอไปใช้สิทธิ์ฟิ่ทีนี้พอไปใช้สิทธิก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็จะมีปัญหาว่าเป็นเรื่องจากการทํางานถูกไหมคะ เขาจะมีเวทระเบียนปรากฏอยู่ว่าเนื่องจากการทํางานเขาก็ไม่ให้ใช้สิทธิ์ตามบัตรรับรองสิทธิอย่างนี้ค่ะอันนี้ลูกจ้างสามารถที่จะปัญหาอยู่ตรงที่ว่าในจ้างไม่แจ้งถูกไหมคะถ้ากทสิบหกเนี่ยกองทุนยุทธแทนเนี่ยการแจ้งประสบอันตรายเป็นหน้าที่ของในจ้างส่วนนึงนะคะในจ้างเริ่มแรกในจ้างต้องแจ้งก่อนแต่ถ้าไปเจอปัญหาที่ว่าในจ้างไม่แจ้งลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งได้นะคะที่จะแจ้ง รุจานแจ้งที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลรักษาไหมรักษายังไงก็ต้องรักษาคือเบื้องต้นเขาต้องรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องของระหว่างนายจ้างกับูกจ้างคุยกันทีหลังคุยกันทีหลังก็อาจจะมาเขาก็ถ้าจริงเพิ่มเติมประกันสังคมก็จะเป็นตัวการเราก็อาจจะถามนายจ้างว่าทําไมอย่างนี้ทาไมไม่ยื่นทําไมอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพอเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายทันด่วนเนี่ย ลูกจ้างไม่มีเวลาแจ้งกับบางทีสลบไปอย่างงี้ลูกจ้างไม่มีเวลาแจ้งคือส่วนใหญ่เข้าไปโรงพยาบาลต้องรักษาให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าการแจ้งนะครการแจ้งต้องแจ้งให้กับนายจ้างทราบใช่ไหมฮะใช่ว่าตัวเองประสบอันตรายแล้วนายจ้างก็มาแจ้งที่ประกันสังคมที่ผ่านมาในช่วงรอยต่อเนี่ยการแจ้งเนี่ยมันมีปัญหาไหมมันขาดช่วงไหมากนายจ้างเบี้ยวไม่ยองไม่ยอมจ่ายน้อยมากนะคะที่จะมาที่นี่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาแบบนี้เราก็จะแก้ไขโดยที่ว่าเราก็ติดต่อในจ้างประสานในจ้างะนะคะว่าขณะนี้ลูกจ้างประสบปัญหาอยู่ที่นั่นที่นี่นะคะเราเคสนี้ดูแล้วเบื้องต้นมันน่าจะเนื่องจากการทํางานนะ,ะนะคะอาจจะเรียกเข้ามาสอบข้อเท็จริงเชิญในจ้างมาพบะนะคะ,คะก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมกรณีแบบนี้เนี่ยล,ลูกจ้างเขาเขาเคยเห็นในจ้างมีสภาพแบบนี้เขาเขาเคยมา้องเรียนมากน้อยขนาดไหน น้อยค่ะนอย่คะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะรู้กรณีตัวอย่างถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีมานะคะถ้าเกิดมีมาเราก็พยายามชี้แจงนะคะแล้วสุดท้ายถ้าในจ้างยังไม่ยอมยื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกจ้างก็มีสิทธิ์ยื่นได้นะคะภายในหกเดือนหรือยแปดนสิบวันนะคะยื่นแล้วเราก็เรียกในจ้างมาคุยเชิญมาพบอะไรอย่างเงี้ยก็ชี้แจงไป ถ้ายังมีปัญหาหอ,อะไรก็จ้าต้องดําเนินการในขั้นตอนต่อไปครับก็มีเรื่องของกฎหม,มากมยกฎหมายก็าม,าาามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับแต่ว่าสถานะลูกจ้างที่เขาอยู่เขาปัญหาเน,หเนี่ยส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้นายจ้างไม่ยินยอมแต่ลูกจ้างจะยื่นอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าอาจจะถูกเลิกจ้างถูกไหมคะเป็นเรื่องที่ลูกจ้างกลัว นี่อันเนี้ยอันนี้จะแกล้ยังไงฮะตรงนี้อันนี้ยากค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแต่ในส่วนของเราคือเราก็ต้องพยายามเคลียร์ความรู้สึกไม่ดีต่อกันแล้วใช่นะคะก็พยายามชี้แจงให้เขาเข้าใจว่าอันนี้นายจ้างต้องดูแลลูกจ้างด้วยนะคะพอเขาทํางานมาให้กับเราก็เกิดเหตุเพราะว่าการประสมอะไรเนื่องจากการทํางานให้นายจ้างนะคะอันนี้ในช่วงที่เขาไม่ประสบอุบัติเหตุอะไรเขาก็ทำงานให้เราก็ต้องคุยกันให้เข้าใจแบบนี้ใช่ค่ะใช่ แต่แต่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือน้อยมากนะฮะเพราะส่วนใหญ่คนดีมีเยอะอยู่ในจดีดีมีใช่ค่ะอธิบายเขาก็เข้าใจค่ะครับก็นี้เนี่ยกรณีเรื่องของเงินกองทุนทดแทนอันนี้ต้องอธิบายท่านผู้ชมหน่อยฮะเงินตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหนมันถึงเป็นเงินกองทุนที่จะมาดูแลคนที่เป็นลูกจ้างสำหรับกองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะคะคือตามกฎหมายกำหนดว่า ในจ้างที่มีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไปถูกไหมคะแล้วก็เป็นกิจการที่ไม่ได้รับยกเว้นม,มีหน้าที่ต้องมาขึ้นทะเบียนกับสํานักง,งานประกันสังคมคะนะคะภายใน3าสิวันเมื่อมาขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็จะกําหนดรหัสกิจการอัตาราเงินสมทบให้ว่าคุณจะต้องเสียในะอัตาราเท่าไหร่อันนี้นะะขึ้นกับประเภทกิจการขึ้นกับประเภทกิจการถ้ามีความเสี่ยงมากอย่างเช่นกิจการก่อสร้างเนี่ยอัตาราก็จะสูงนะถ้ามีความเสี่ยงน้อยอย่างเช่นพวกโรงแรม อัตราก็จะต่ากว่า <ừ> พวกรับเหมาก่อสร้างอย่างงี้นะ,ะก็ก็มีอัตรากําหนดไว้อยู่แล้วนะคะครเราก็จะกําหนดลงไปว่าอันนี้กิจการนี้บริษัทนี้รหัสกิจการเท่าไหร่ครับสูงสุดเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เออเมื่อก่อน0.2ถึง1เปอร์เซ็นต์อนนี้นะคะแต่ัเหมือนเดแต่มันจะมีนั่นออกนะคะที่ว่าอัตราเงินสมทบที่อัตราประสบการณ์นะคะขึ้นอยู่กับการเคลมขึ้นอยู่กับการเคลมถ้าไม่ประสบ ถ้าไม่มีลูกจ้างได้รับอันตรายเบียเบียคล้ายๆเบี้ยประกันก็จะลดอะไรประมาณนั้นก็ลดลงค่ะในปีที่ห้ามีจํานวนเยอะๆอันนี้ก็จะเก็บเพิ่มใช่ไหมฮะใช่ค่ะจะคิดไปตามอัตราส่วน0.2ถึงเท่าไหร่2%ลป่0.2ถึง1%เราเก็บสูงสุดแค่1%นะฮะแล้วก็นั่นแหละค่ะขึ้นอยู่กับอัตราประสบการณ์ในปีที่ห้าถ้า4ปีแรกนี่ไม่มีการประสบอันตรายเลยไม่มีการเคลมมาเลยอย่างเงี้ยพอปีที่ห้าอัตราก็จะลดลง เลยจ้างบางรายถึงพยายามที่จะไม่ยื่นด้วยใช่ไหมคะครับอันนี้เป็นเรื่องของเงินกองทุนเงินรดแทนส่วนกองทุนประกันสังคมถ้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นทะเบียนเหมือนกันค่ะเมื่อกี้นี้เอามาจากนายจ้างเมื่อกี้จากนายจ้างฝ่ายเดียวนะแต่ว่าถ้าเป็นกองทุนประกันสังคมเนี่ยอันนี้มาจากสามฝ่ายนายจ้างลูกจ้างแล้วก็รัฐบาลครับ คะก็สมทบร่วมกันร่วมกันนะครับเป็นเงินของกลุ่มนี้ใช่เพื่อที่จะมาดูแลลูกจ้างลูกจ้างควบกันตนนะคะในเรื่องของเงินกางประกันสังคมเราจะใช้คำว่าควบกันตนคู่ประกันตนเจ็ดกรณีด้วยกันค่ะนะเจ็ดกรณีก็คือเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิตส่งข้อบุตรชราภาพแล้วก็ว่างงานเจ็ดกรณีด้วยกันแต่ละกรณีขึ้นอยู่กับอัตราเงินสมทบ